สวัสดีค่ะ บริษัทไทยวาพลาสติกนะคะ บริษัทไทยวาพลาสติกเนี่ยทำกิจการเกี่ยวกับหนึ่งนะคะก็คือหนังเทียม PVC นะคะทำเกี่ยว เฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็พวก กระเป๋านะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็ทำเกี่ยวกับยางปูพื้นนะคะ ก็คือยางปูพื้นรถยนต์รถตู้นะคะ แล้วก็อันที่3ค่ะจะเป็นผ้าใบนะคะ เป็นผ้าใบส่วนของ canvas แล้วก็ผ้าใบทาโบลีนนะคะ ที่ใช้เกี่ยวกับการทำเต็นท์นะคะ แล้วก็ทำร่มโฆษณานะคะ บริษัทไทยวาพลาสติกเนี่ยติด1ใน 5 ของ บริษัทที่ทำพลาสติก PVC ในประเทศไทยนะคะ เราสามารถ make to order ให้ลูกค้าได้นะคะ เรามีทีมปรึกษาทางด้านการตลาดนะคะ แล้วก็ทีมปรึกษาทางด้านการ service หลังการขายนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้นะคะที่สุดหทัยนะคะ 0816119903 ค่ะ หรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์เราก่อนก็ได้นะคะ www.thaiwaplastic ขีดตรงกลางนะคะ .com ค่ะ ขอบคุณค่ะ